สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ชวนกันมาตื่นตากับฝูงนกเงือกนับร้อย แล้วก็ชวนกันมาขอพรแหลมเจ้าแม่กวนอิมไฮไลท์ทะเลตรังเกาะไหงค่ะ รับชมคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Trangstory Thailand ด้วยนะคะ ทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดตรังและกระบี่นำเราท่องเที่ยวทะเลตรังและเกาะไหงหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ โดยเกาะไหงนะคะ อยู่ใกล้กับเกาะแก่งต่างๆของจังหวัดตรัง เช่น เกาะม้าและเกาะเชือกค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยงามของทะเลตรัง โดยใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเพียง 25 นาทีนะคะ ด้วยการเดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทค่ะ และใช้เวลา 45 นาทีสำหรับการเดินทางโดยเรือหางยาวค่ะ สำหรับเกาะไหงนะคะ มีความสวยงามอย่างมาก น้ำทะเลใสราวกระจก หาดทรายสีขาวละเอียด ความยาวประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ และเป็นชายหาดที่สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นชายหาดที่ไม่ลาดชัน น้ำทะเลไล่ระดับจากน้ำตื้นไปอย่างระดับความลึก บอกเลยค่ะว่าน้ำใสจริงๆ สวยงามมาก ไปแล้วรับรองประทับใจแน่นอนค่ะ เพราะเจี๊ยบก็ประทับใจมากด้วยค่ะ และเมื่อมาถึงเกาะไหงแล้วนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราพลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือที่นี่เป็นแหล่งอาศัยของนกเงือกนับร้อยๆตัวเลยนะคะ ซึ่งเป็นนกประจำถิ่นที่นักท่องเที่ยวสามารถพบเห็นโดยทั่วไปเลยค่ะ เพราะพวกมันจะบินมากินลูกผลของต้นไม้ที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ รวมทั้งผักผลไม้ที่บรรดารีสอร์ทนำมาวางไว้ให้พวกนกเงือกค่ะ โดยจะพบเห็นมากในช่วงเช้าตรู่และช่วงเย็น ซึ่งผู้ประกอบการรีสอร์ทบนเกาะไหงนะคะ ได้สร้างบ้านให้นกเงือกได้อยู่บนต้นไม้ด้วยนะคะ โดยนกเงือกจะอาศัยในบ้านเป็นคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวไปตลอดอายุขัยของมันค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาเยือนเกาะไหงแล้วต้องแวะไปชมความงามของท้องทะเลแล้วนั้น ยังสามารถไปขอพรที่แหลมเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเลยค่ะ ยืนตระหง่านอยู่ที่ริมภูเขาและเพิงถ้ำขนาดเล็ก ซึ่งชาวเรือที่ผ่านจุดนี้ไม่ลืมที่จะขอพรให้โชคดีกันอีกด้วยค่ะ โดยทางคุณหนึ่ง กรรมการผู้จัดการทับวารินรีสอร์ทและมายาเลบีชรีสอร์ทบอกกับเรานะคะว่า เสน่ห์ของเกาะไหงคือปะการังที่มีความสมบูรณ์ สามารถดำน้ำดูปะการังได้รอบเกาะ ทั้งปะการังน้ำตื้นและปะการังน้ำลึก และมีนกเงือกฝูงใหญ่อาศัยอยู่นับร้อยๆตัว เพราะเกาะไหงเป็นที่อุดมสมบูรณ์ ตอนนี้หลายๆรีสอร์ทบนเกาะไหงได้ร่วมกันอนุรักษ์นกเงือกนำอาหารเช่นผักผลไม้ที่เหลือจากการปรุงอาหารมาให้พวกมัน มีการทำบ้านไม้สำหรับนกเงือกขนาดความสูง 90-100 เซนติเมตร ความลึก 60-70 เซนติเมตรค่ะ วางไว้คอยให้นกเงือกเข้ามาอาศัย เพราะนกเงือกที่นี่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งนกเงือกจะเข้ามาอาศัยในบ้านเป็นคู่ บางคู่ก็อยู่กันจนออกลูก นกเงือกอยู่ในระดับชั้นบนของระบบนิเวศ มีนิสัยรักเดียวใจเดียว นกเงือกตัวผู้จะออกไปหาอาหาร นกเงือกตัวเมียจะรอจนตัวผู้กลับรัง สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมความงามของนกเงือก สามารถชมได้ในช่วงเช้าและในช่วงเย็น เพราะพวกมันจะออกมาหากินในช่วงนี้ ทั้งกินผลไม้และแมลง ซึ่งพบเห็นได้ตลอดทั้งปี ยิ่งที่ช่วงลูกไข่บนเกาะสุก จะพบเห็นนกเงือกจำนวนมากและถี่กว่าปกติค่ะ นอกจากนกเงือกที่เกาะไหงยังมีนกอาศัยอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ เช่นนกเขาใหญ่ นกบินลาดงเป็นต้น เหตุผลที่ทำให้บนเกาะไหงมีนกเงือกและนกอีกหลายชนิด เนื่องจากบนเกาะไหงไม่มีชุมชน มีรีสอร์ทจำนวน 10 แห่ง เกาะมีเนื้อที่ 2,500 ไร่ มีพื้นที่ป่าและแหล่งน้ำจืด มีน้ำจืดตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ โดยใช้การเดินทางจากท่าเรือปากเมงจังหวัดตรังและจากเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ อยากให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยว เพราะเกาะไหงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากนัก แต่จะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณหนึ่งอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวเกาะไหง ได้มาดูนกเงือกได้ดูทะเลสวยๆ และที่นี่ยังมีแหลมเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งชาวเรือที่แล่นผ่านมักจะอธิษฐานขอพรให้มีโชคดีค่ะ ที่สำคัญเกาะไหงสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะ ไม่มีช่วงปิดเกาะ แม้ในช่วงมรสุมที่มีคลื่นลมแรงก็สามารถท่องเที่ยวได้ เพราะเกาะไหงหันหน้าเข้าฝั่งทางทิศตะวันออก ทำให้คล้ายแนวกันคลื่น จึงสามารถเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปีค่ะ ยิ่งในช่วงเย็นเดือนเมษายน หากมองไปทางเกาะม้าจังหวัดตรัง ซึ่งอยู่ใกล้กันก็จะเห็นเป็นเกาะม้าสีทองด้วยนะคะ เนื่องจากแสงแดดกระทบทำให้เกิดสีสันแปลกตาสวยงามมากๆเลยค่ะ ไหนใครเคยไปเที่ยวที่เกาะไหงแล้วเห็นนกเงือกกันบ้างคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปกันได้นะคะ ว่าเกาะไหงมีความสวยงามเป็นอย่างไรบ้าง
ครับเกาะไหงนะครับ จริงๆมีความสมบูรณ์มากครับในส่วนของตัวปะการังนะครับรอบๆเกาะนะครับดำน้ำดูปะการังได้ทั้งน้ำตื้นนะครับแล้วก็น้ำลึกสามารถทำสกูบ้าได้นะครับแต่ในส่วนที่ไฮไลท์ตัวนึงก็คือนกเงือกครับเรามีนกเงือกที่เป็นฝูงใหญ่อยู่ที่นี่นะครับมีไม่ต่ำกว่า100ตัวนะครับด้วยความที่เกาะมันยังสมบูรณ์มากครับ นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆรีสอร์ทนะครับก็ร่วมกันนะครับอนุรักษ์นกเงือกนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือให้อาหารโดยที่อาหารที่เหลือนะครับจากผลไม้บ้างอะไรบ้างเหลือแล้วก็เอามาตั้งไว้นกเงือกก็มาทานกันนะครับและบางส่วนก็คือเริ่มทำในส่วนของบ้านนกเงือกกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งโพรงต้นไม้เนี่ยอาจจะหายากขึ้นด้วยปริมาณนกที่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยทำเป็นบ้านนกเงือกขึ้นมานะครับปรากฏว่าทำได้ไม่ถึง5วันนกเงือกเข้ามาแล้วฮะครับเข้ามาอยู่แล้ว
อืมเขาอาศัยอยู่กันยังไงอะคะเป็น
นะครับ ส่วนใหญ่อยู่เป็นคู่ครับอยู่เป็นคู่แล้วก็ถ้าบางก็อยู่เป็นคู่แล้วก็บางครั้งก็อยู่จนถึงมีลูกนะฮะพฤติกรรมของนกเงือกครับเป็นนกที่แบบว่าอยู่บน top ของระบบนิเวศนะครับก็คือมีนิสัยแบบรักเดียวใจเดียวนะครับตัวผู้ก็จะออกหาอาหารนะครับตัวเมียกับลูกก็จะอยู่รอตัวผู้กลับมาถ้าตัวผู้ไม่ได้กลับมาก็จะอยู่รอจนตายอย่างเงี้ยครับ ครับจริงๆนกเงือกนะครับช่วงออกหาอาหารเนี่ยนกเงือกจะเป็นสัตว์ที่แบบกินทั้งแมลงด้วยนะครับแล้วก็กินทั้งพืชด้วยนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูกาลที่มีลูกไสสุกผลไม้สุกเนี่ยนะครับจะเจอได้ตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะครับเจอได้ตลอดครับบนเนี้ย มาแล้วต้องเจอแน่นอนนะฮะเป็นนกถิ่นเลยครับอยู่ที่นี่นอกจากนกเงือกแล้วครับที่นี่เนี่ยตื่นมาเช้าๆหรือว่าเย็นๆเนี่ยจะได้เสียงทั้งนกเขาใหญ่นะครับนกบินหลาดง นกหลากหลายประเภทครับอยู่ที่นี่ครับนะครับถ้านักท่องเที่ยวติดต่อสนใจใช่ไหมครับที่มาดูนกเนี่ยถ้าเข้าพักที่เกาะไหงผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆรีสอร์ทเนี่ยก็เราสามารถที่ดูนกได้บางครั้งอยู่ที่หน้า terrace ตัวเองนะครับก็นอนเห็นนกเงือกบินผ่านแล้วหรือว่ากินผลไม้แล้วนะครับถ้าสนใจคืออยากจะเชิญชวนทุกคนแวะมาพักที่เกาะไหงนะครับ แวะเข้ามาเที่ยวชมเพราะว่าเกาะไหงเนี่ยเป็นเกาะที่เหมือนกับ ถูกแบบไม่เป็นคนที่รู้จักน้อยครับนะครับแต่ในหมู่ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ยก็จะรู้จักเป็นส่วนใหญ่ของเกาะไหงอยากเชิญชวนนะครับมาเกาะไหงกันเยอะๆนะครับติดต่อได้นะครับทางงานเที่ยงที่มายาเลทับวารินแล้วก็หลายๆอีกเพื่อนๆอีกหลายรีสอร์ทบนนี้ครับ
ตรังสตอรี่ไทยแลนด์ รายงาน